พามาชม สวัสดีครับเพชรแสนคำฟาร์มครับ วันนี้พามาชมก๋อยง่อนครับ บรรยากาศยามเย็น เหลือไม่กี่ตัวครับ ไก่หนุ่ม นี่พ่อพันธุ์หลักครับ ถ่ายขน นี่ลูกๆของเขาครับเนี่ย ส่วนเจ้าเทาตัวนี้เป็น พ่อเป็นสายสามเหี่ยว แม่เป็นบอร์ดไมโลรถถัง